สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาพบกันกับหนิงแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะวันนี้นะคะหนิงได้ขนมจีนแกงไตปลาสู่พี่สู่น้องกิน มากินข้าวนำกันค่ะ สบายดีไหมแห้งทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะขนมจีนแกงไตปลานะคะทำจากแกงไตปลาแห้งนะคะ ฉีกซองเติมน้ำแล้วก็เติมผักนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องที่สนใจราคา 160 บาท ข้อมูลการติดต่อสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะคะ ส่งทั่วไทยส่งทั่วโลกค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ในถุงก็จะมีปลาชิ้นปลาซาบะใหญ่ๆอย่างนี้2ชิ้นนะคะ คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มใส่ผักอย่างเดียว พริกทอดพิมพิพายหน่อย พริกทอดกรอบๆมันกินกับขนมจีนมันอร่อยนะ มาค่ะมา ลงไม้ลงมือกินกันเลย ขออนุญาตใส่ ตะเกียบกับช้อนเด้อพี่น้องมันร้อนพัดเฮ็ดแล้ว แกงไตปลาต้องมีมะเขือฟักทองแล้วก็ หน่อไม้เนาะเข้ากัน ถ้าเป็นบ้านเฮาอยู่ภาคใต้เขาจะต้องกินกับอิหยังสตอกับใบเหลืองใบเหลียงที่ให้หยังก็ ลูกเหลียงให้หยัง ถั่วงอกตาม มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน หายไป2มื้อเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์หยุด <laughs> ก็สิพากันเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเนาะประเทศไทย สงกรานต์นะ สรุปว่าจั่งใดคือได้ยินว่าไวรัสระบาดเนาะบ้านเรา ตอนแรกว่าสิได้พากันมีสงกรานต์ม่วนๆเนาะ อันนี้ก็จะอาจจะต้องปรับไปตามสถานการณ์ พริกทอดกับน้ำแกงไตปลา เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันเดือดร้อนเบิดโลก มีไวรัสเนาะ บ่แม่นแต่บ้านเฮาดอก อดเอาเด้อ สู้ๆ ไปนำกัน มันต้องมีวันที่ดีขึ้น อยู่นี่ก็คนตกงานหลายค่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่อยู่บ้านเฮาดอกเนาะ มันเป็นไปทั่วโลก อาจสิยาวไปเบิดปีละ ปีนี้ ปลาซาบะ เผ็ด มื้อนี้ LA เป็นครึ้มๆ 10 องศานิดๆ แอบเย็นจักหน่อย บ่มีแดดมันนะ แรกมื้อนี้ว่าสิไปฟิตเนส ไปสมัครฟิตเนส ปวดหัว ตื่นมาเป็นไมเกรน สงสัยใกล้ฮอดมื้อนั้นแล้วนะ เป็นทุกเดือนเลยพี่น้อง เป็นไมเกรน ไปส่งโอจินแล้วก็เลยเฮ็ดงานก๊อกๆแก๊กๆอยู่ในเฮือน เฮ็ดหม้อบักใหญ่มื้อนี้ ขนมจีน ข้าวจุนยังขนมจีนน้ำแกงไตปลา มีเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย โอ้ เผ็ดร้อนมาก สะเดิด อาหารใต้มันต้องเผ็ดร้อนเนาะ มันจึงสิถึงใจ เผ็ดร้อนมันสิแซ่บ เผ็ดร้อนแล้วก็ผักแกล้มเยอะๆ เนาะ สไตล์อาหารใต้ กุ้งผัดสะตอก็แซ่บเลยเนาะ แกงเหลืองแซ่บ แกงเหลืองหน่อไม้ดองเนาะ ใส่ปลานะ แก้เผ็ดพอดีเลย ฟักทองหวานๆ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆ กินแซ่บๆ ไปนำกันเด้อ มื้อนี้ขนมจีนแกงไตปลานะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่หน้ากาก กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคน เป็นห่วงนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ